สรุป patch เกนชิน 6.0 สั้นๆ นี่ครับเขาเปลี่ยนชื่อ patch เป็น Luna 1แล้ว ทำไปทำอี map ใหม่นอนคลายพร้อมกับตัวของเนื้อเรื่องหลัก 2 บทครับ ตู้ phase 1 phase 2พร้อมกับตู้รวมปรารถนาครับจบ quest เราสามารถเข้าไปคุยหรือทำ quest กับโคลัมบีน่าได้นะครับเราสามารถไปเยี่ยมรัวมาหรือตัวของฟลินได้ด้วยครับ artifact ใหม่ 2 เซตครับรูปกิจกรรมทั้งหมดตรงนี้เลยกรอบรูปใหม่ที่ได้จากตัวของการทำ quest ในเมืองนอนคลายของโรงละครในจินตนาการมีเพิ่มห้องขึ้นมาแล้วก็ปรับตัวละครที่ต้องใช้เป็น32ตัวครับเฟกวิ่งของนายดาและเย่หลานปุ่มดนตรีขึ้นมาครับการ์ดใหม่ TCG เปิด patch มาเราก็จะได้ 1,600 gem ในกล่องจดหมายแล้วเราก็จะได้อีก 10 roll หลังจาก login ไปเรื่อยๆครับของแจกก็ตามนี้เลย อย่างน้อยๆเขาก็แจกนะและทุกๆการเปลี่ยน patch เขาก็จะแจกตัวของ 5 ดาวหลุด 1 ตัวครับผมก็เลือกได้ตามรูปเลยครับว่าจะเอาตัวไหน ปรับเพิ่ม 4 อย่าง EXP ได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น เพิ่มผลไม้พวกอัพของตัวละครในตัวของ Battle Pass ด้วยครับลดความยากในโหมด Co-op ลง ทิศในนอนควายถ้าเกิดว่าเราทำ quest อะไรพวกนี้ถ้าที่ผมเข้าใจนะมันก็จะขึ้นแบบนี้ให้เลยครับเราสามารถรู้ได้แล้วครับว่า status ที่ 4 ของ flag ที่เราจะอัพคืออะไร ตอนนี้เราสามารถใช้ 40 เรซินในการรับของในดันได้โดยตรงแล้วนะครับและ Original Resin ปรับจากอัด 40 เป็นตรงอัด 60 ครับ ทุกครั้งที่ตัวละครใหม่เข้ามาดันทั้งหมดจะเปิดเป็นเวลา 7 วันครับ ไอเทมใหม่อัพเลเวลตัวละครจนถึงเลเวล 100 ได้จากหลุด rate ตัวละครที่เรามี C6 ครับ ใช้ 1 อันเพื่ออัพเลเวล 95 ใช้ 2 อันเพื่ออัพเลเวล 100 ครับ กูต้องหลุด 6 ดาวตัวเดิมซ้ำ3ครั้ง quest ยาวที่ใช้เวลาทำ2เดือน ใช้เวลาทำ quest นี้ 2 เดือนเพื่อรับ C ของตัวละครที่เรามีอยู่แล้ว แล้วไปปลดตัวของ C ตัวละครที่เรามีอยู่แล้วครับ เอาไปอัพอะไรชิโน่ C6 อัพในเวเลต C6 ไม่ได้นะครับผมเขามีกำหนดไว้แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของ GD ลูกฉี หัวหน้าผมขึ้นรูปไปแล้วกัน <laughs> ประกาศเปิดเกม Roblox Genshin ครับ โค้ดเกาะกล่องพรุ่งนี้เที่ยงนะครับ patch นี้มันมีอะไรเยอะแยะขยุกขยิกเยอะมากนะครับผมแต่ก็ไม่มีปุ่ม skip อยู่ดี